ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกับแปดพระรวย และบ้านสวนพารวยด้วยนะพี่น้อง มื้อนี้แอดเดินทางมาหาปู่นาคกัน อ่าต่องวดพี่น้อง ซึ่งงวดที่แล้วได้ยินข่าวว่า เข้า เก้าสิบสอง แอดบริมาทายถ้ำพี่น้อง มื้อนี้แอดก็จะมาติดตามกัน จึงขอโทษขออภัยหลายพี่น้องท่านผู้ชมที่ติดตามแอดอยู่งวดที่แล้วแอดบ่ได้มางวดนี้แอดมา อ่าตามสัญญาแล้วพี่น้องเด้อแอดกะมันยากงวดที่แล้วแอดก็บ่ได้มา วันนี้จึงได้ได้กะแอดมาติดตามให้ เอฟ ซี กันทุกคนเลยพี่น้องเด้อครับตามแอดมาครับผม นี่ครับพี่น้อง ซึ่งแปลกตาแปลกหน้าไปหลายหลังจากงวดหนึงแอดบ่ได้มาพี่น้อง แปลกตาไปหลายครับพี่น้องกับโอ้ นี่ อันนี้มันหยังนี่เหรอที่เฮ็ดหยังก่อนนี่
ไล่ซื้อสวดเสริมดวงเสริมบาร้มีจ้า
โอ โอ้มีฮอดมีดดาบมีฮอดปืนบ่นี่ โอ้ ปานปฏิปานปฏิพันธ์อ่าของเก่าตัวนี้ ครับนี่โอ้ย นี่ครับพี่น้องของเก่าของที่เพิ่นที่เป็นที่ระลึก
ดอกไม้มาให้แม่พูด
เอาละครับพี่น้องมาติดตามกันให้พี่น้อง เอาครับ สวัสดีครับผม
จ้าสบายดีเก้าแปดพารวยบ้านสวนพารวยนี่เนาะ
ครับกา ครับผม
อ่าให้จำได้เยอะนะ
ครับ
<laughs> จำได้เยอะจำได้เยอะ
ซึ่งก่อนที่แล้วผมบ่ได้มาติดตาม
อื
แนวทางของปู่เนาะ
ม
ก็ได้ยินข่าวว่า เก้าสิบสอง
เออ
เข้าเต็มๆมันบ่ปู่
ครับ
ครับ
สองหกหกสองเก้าสองสองเก้าได้มาจากตะเซตะจันบุระ
โอ้
อ่าเพราะว่าไปได้สี่สองหกเนาะก็เลยบอกว่าสี่สองหกก็ต้องกลับน้ำเด้อต้องเป็นสี่สองเก้า
ครับผม ครับ
อ่าสี่เลขกันบ่กลับก็ตับแตกผู้หน้าก็บอกนะก็สองหกหกสองสองเก้าเก้าสองเนาะ
ครับแม่นดีๆล่ะ ปัน ครับผม
เอาก็พอได้ใส่ได้ซอยกันอยู่เพียงแต่แค่ว่างวดที่แล้วมันเป็นถือกับเลขดังให้เจ้าเนาะหาซื้อกันยาก
ครับแม่นเลขดังมามาแห้ง
โอ้ยยอมซุมื้อนี้หาซื้อเลขยากผู้ใดเขาก็ว่า
ขึ้นมาตับกระดาษมาแง่จริงแล้วเต็ม
ครับแม่นปู
อืมนั่นแล้วนั่นเป็นจังซั่นล่ะก็เลยว่าโอ้ยจักสิเฮ็ดจังได
อัน
อ่าซึ่งงวดนี้ก็ ปู่นาคก็ปล่อยต่อไปแล้ว
ครับผม
อ่าเลขแต่ละงวดของปู่นาคจะมีอยู่ทั้งหมดสามชุด อ่าอีกชุดหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบหก
อืม
โอ้วันที่ยี่สิบ
อ่าสิปล่อยวันที่ยี่สิบหกสิปล่อยอีกมื้อนึงก็คือมาจากตะเซตะจัน
ครับผม
ตะ
อ๋อ
โอ้ที่
เซตะจันจะไปวันที่ยี่สิบเก้ากับสามสิบ
จ้าจ้า
อ่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยปู่นาคสิสรุปเลขแล้วก็ไปสิมาทายทำกับมาเมื่อนั้นก็ได้
ครับวันที่สามเอ็ดติปู
อ่าวันที่สามสิบเอ็ดเด้อ
ครับผม
วันที่สามสิบเอ็ดอ่า อ่าตอนนี้ปู่นาคปล่อยไปแล้วคือมงคลแปดมงคลแปดอย่างก็คือแปดสี่สามเด้อ
แปดสี่สาม
อ่าแปดสี่สามขึ้นกระดานเจนเปิ้นไว้ให้ลูกหลานเบิ่งอยู่พุ่นละผู้ใดมากก็สิเห็น
ครับผม
อ่าเพราะว่าแปดสี่สามหนึ่งมันเป็นอ่าปู่เพิ่นมาประทับ อ่าเพิ่นก็เลยว่ามงคลแปดประการขึ้นสี่ค่ำเดือนสามสิเป็นมหามงคลเพิ่นว่าเนาะ
ครับผม
อ่าก็เลยเอามันก็จะบ้านเลขที่กูแท้
โอ้ซึ่ง
บ้านเลขที่ผู้นาคว่าสามสี่แปดบัดเนี่ย
ครับซึ่งตรงบ้านเลขที่พอดี
อ่าตรงบ้านเลขที่บัดนี้มันมันบ่ตรงแต่ซ้ำนี่เด้บัดนี้
ครับผม
มันตรงกับว่าอ่ามงคลแปดประการ ขึ้นสี่ค่ำเดือนสามมันตรงกับงานไหว้ครูปู
โอ้ ตรงกัน
งานไหว้ครูปูนี่คือ
บังเอิญนี่กี่เนาะปูเนาะ
วันวันเสาร์ที่ห้า
ครับผม
ขึ้นสี่ค่ำเดือนสาม
อืม
ก็เลยว่าเอ้า มันนี่พอมาบอกโชคให้โชคให้ลาภก้อนกูสิเรียนไหว้ครูบ่ก็เลยวางที่เนาะ
<laughs>
ก็เลยว่าเอ้าอีหยังมันก็เป็นไปได้ก็เลยวางที่ก็เลย
ครับผม
ตัดสินใจปล่อยไปแปดสี่สามซึ่งบ้านเลขที่เจ้าของนั้นมันสามสี่แปดเนาะ
ครับผมกับตัวกลับกันแต่ตัวเดียวกันก็เนาะปูเนาะ
อ่า อ่าตรงตาม คันคนเล่นเป็นนั่นนะคันเขาบอกเป็นซี่แล้วเขาสิกล้วยกันเองดอก
ครับคืออวยกันเองเนาะปูเนาะ
หมดจะเฮ็ดเพิ่น
อ่าหุ่นจักกล้วยกันเบิดนั่นน่ะอ่าก็เลยว่าเออน่ะปู
คันคันคนซื้อก็คือตรงแล้วนะปู่บ่ถือบัดนี้
เออนั่นล่ะก็เลยว่าตัดสินใจว่าเอาปล่อยเลย ปล่อยให้ลูกให้เต้าเขาไปหาซื้อ
เนี่ย
อ่ารถตลอกลอตเตอรี่เอาไว้ อ่าผู้น่าจะปล่อยทั้งหมดสามชุด อันนี้คือชุดแรกที่ปล่อย อันนี้คือชุดแรกที่ปล่อย
ครับผม
อ่าแล้ววันที่ยี่สิบหกนี่ปู่นาคจะไปทำพิธีบวงสรวงอยู่อ่า อ่าโลตัสหน้าดีทางออกไปทางยุติดเมืองอุดรทางออกไปหนองคาย
โอ้ครับผม
นั่นนะ
เออทางออกไปอุดร
ถ้าถ้ารถตัดไปทางหน้าดีผมบอกว่า
อ่า ผู้สิบวงสรวงแล้วจากเสร็จจากสรวงแล้วผู้สิบดอนตอนตาผู้ดอนผู้ดอนญาติที่เขาเจ้าเคยให้เลขคือ
ครับผม โอ้ครับผม
อ่าเขาเจ้าเลยว่าให้ผู้ใดไปเอาเขาเจ้าเลยใส่ผู้นาคไปกันว่างกันไปถ้าทำเด้อ
ครับผม
เลือกอาชีพติ
เออรักบอตเสียแต่จันวันที่เก้า
เก้าเก้า
อืม
เออวันที่เก้าอันนี้สิไปวันที่อ่าวันที่เก้าหก อ่าลูกก็เลยว่าอีพอเอ้ยมานางเอาไหนเนี่ย
ครับผม
ขนาดลูกห้ามว่าให้อาจารย์ไปเอาแล้ว เพิ่นก็ยังยางมาบอกคนงาน
ครับผมโอ
บริษัทเขาเจ้าก็เลยถือกันดีว่าซั่นว่า
้ ครับผม
ให้แต่อีพอมาเอาเด้อซั่นก็เลยสิได้ไปเอา
ครับ
อ่าสิได้ไปเอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาน่ะเพราะว่าตั้งใจว่าสิไปเอาสามหม่องต่อไปปู่นาคจะปล่อยครั้งละสามชุด
ครับผม
อ่าเพื่อมันบ่ให้มันหลายตัวเนาะ
ครับแมนจัน
แม่น
เพื่อบ่มันหลายตัวอ่าเพราะงั้นก็ให้พี่น้องพ้องไปก็พิจารณาเบิ่งยามมาแลกแจกกันที่ว่าเลขที่ผู้นางปล่อยไปอยู่ชุดแรกนี่คือสี่อ่าแปดสี่สามนี่พี่น้อง
แปดสี่สาม
แปดสี่สามพี่น้องมากก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไปเด้อผู้ละใบสองใบสามใบตามกำลังเฮานั่นล่ะ อ่าอย่าลืมว่าปู่นาคเป็นเพียงแค่ผู้ชี้ทางชี้แนวทางให้ลูกให้หลานให้พี่น้องป้องไปเบิ่งว่าคันมากก็จัดไปคันบ่มากแล้วก็ผ่านไปเนาะอ่ามันมีอยู่สำนั้นและก็โดยเฉพาะวันที่
ครับผม
ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อยี่สิบเก้าปู่นาคเดินทางไปที่หลักตาเซตาจัน
ครับผม
อ่าว่าสิได้เลขตัวใดซึ่งก็สิเลยไปกราบนมัสการหลวงปู่สวงนำ
นี่
อ่าเพราะฉะนั้นล่ะให้พี่น้องคอ้ยติดตามเบิ่ง
โอ เลยเลยไปกราบนมัสการหลวงปู่สวงน้ำเตี้ยปู่
อ่าน้ำปู่สวงนำเพราะว่าเกิดอะไรสิเลยไปเพราะว่า มันหลายปีแล้วมันสิบกว่าปีแล้วแต่พัดไปหาพ่อเพิ่นมาแต่สมัยตะกี้เพิ่นยังนอนอยู่ข้างล่างพุ่นนะ
ครับ
อืม
เพิ่นยังเฮ็ดอันอันอัน
ผม
กระท่อมเพิ่น
สถูปเพิ่นยังบ่ทันแล้วก็เคยไปหาเพิ่นแล้วโชคดีสมัยตะกี้ย่างบ่ได้
โอ้
ไอ้ปู่นาคย่างอกลอกลอกหันนายายายาได้ไปหาเพิ่นก็เลยไปรอดโลงเพิ่น
ครับผม
อืม
ให้ช่วงให้เศร้าเสนอก็เลยไปยกขันธรรมน้ำเพิ่นนะ เอาบูชาธรรมเอาธรรมความมาประปกรักษามาก็บอกเลขคนถือดีดีเจ้าของก็ไข้ขึ้นอยู่ดอก
อืม ครับผม
อ่าไข้ขึ้นก็ซะดอกเราบ่ได้ไปก็รับปากลูกศิษย์ลูกหาเราสิพาไปนี่ก็เลยว่าเอ้ามันมีโอกาสแล้วเด้บัดนี้
เลยสิได้ไปว่าติ
เข้าไปหาตาเซแต่จันเลยสิเลยไปกราบพ่อเพิ่นนะ
ครับผมโอ้แล้วสิไปกราบ
ใกล้
อ่าซึ่งเจ้าอาวาสวัดนั้นก็เคยรู้จักกัน
ครับ
อ่าเคยรู้จักกันอยู่ก็เลยว่าไปเพียงแค่ว่ามันสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วก็เจ้าสิเปลี่ยนผู้ใหม่บ่เฮาก็บ่รู้จักเนาะ
ครับผม
พอบ่ได้ไปแต่ว่าก็สิไปแล้วก็อาจสิไปเอาเลขตาเซแต่จันนี่ล่ะมาฝากพี่ฝากน้องซึ่งบางนึงถ้าบ่ได้รักตาเซแต่จันก็ก็คือสิบ่ถูก
อืมครับ ครับผม
นะเพราะว่าไปนั่งลงไปปั๊บเพิ่นก็ว่าถามแล้วเนาะคือบ่เอาเหล้าให้ไก่ตัวไม่กินแน่เพิ่นว่าเนาะ
โอ้
เพิ่นอยู่หั่นเขาเจ้าเอาแต่ผลไม้ไหว้กัน
ครับมีแต่ผลไม้กับน้ำอัดลม
ว่ากำนันเอาน้ำมันก็เลยว่าเขาไปปุ๊บนั่งลงปั๊บเราถามหาดูเด้
โอ้
คนคนคนเคยกินเหล้าบ่พี่แม่
อ่าเพิ่นเคยกินเหล้าผู้เพิ่นตาย
ก็แสดงว่าเพิ่นก็กินเหล้าเนาะปู่
ผู้ที่เพิ่นเคยกินเหล้าจังซั่น
อ่านั่นล่ะเออนั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าคือบ่เอาเหล้ามาฝากแน่มาแต่ไกลเพิ่นว่า
อืม
ครับผม
อะไรเราให้แก่ตัวอะไรรับปากคันได้สิเอาไปให้บ่เนี่ยก็สิไปให้ตัวก็ซ้ำเพิ่นบอกถึงเนาะ
ครับเพิ่น
แม่น
สองหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันน่ะ
สบอก ครับผม
อ่าก็เลยว่าสิไปวันที่ยี่สิบเก้าก็ให้พี่น้องป้องไปคอยถ้าติดตามเด้อ
ครับผม
อ่าว่าปู่นาคสิได้ตัวใดแต่ฟังเมืองทั้งบ้านอ่าเก้าแปดอ่าพระรวยบ้านสวนพระรวยเฮานี่ล่ะนำ
ครับ
อ่าเพราะว่าจังไดก็เพิ่นก็สิมาถ่ายทำอยู่แล้ว
จ้า
ครับ
อ่าคอยข่าวหรือว่าซั่นก็คอยติดตามเบิ่งอ่าทั้งช่องต่างๆที่เพิ่นถ่ายทอดอ่ะเนาะ
ครับผม
อ่าฝากไว้นำในเด้อ
ครับ
อ่าช่องปู่นาคมหาลาภกดติดตามไว้แน่
ครับปู่นาคมหาลาภนะครับเนาะ
เออ เออฝากไว้แน่กดติดตามไว้แน่อ่าพี่น้องป้องปายทั้งหลาย
เพิ่นก็เบิ่งอันนี้พร้อม
ครับผม
อะไรก็ฝากบุญในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เพิ่นฝาก
วันที่ห้า วันเสาร์ที่ห้าเดือนอ่าเดือนกุมภาพันธ์
ที่ห้า
นี่กุมภา
กุมภา
หน้า
อ่า
ครับผม
เออ
พุทธศักราชสองพันหกสิบห้าเฮานี่แหละ อ่าหลังจากวันที่หนึ่งแล้วที่หาเป็นงานไหว้ครูใหญ่พี่น้อง
โอ้ครับผม
อ๋อ
อ่าไหว้ครูใหญ่เด้อมื้อนั้น
อยู่อยู่อยู่ตรงนั้นนี่บ่ปู่
อยู่ร้านนี่แหละลูกศิษย์ลูกหาสิมาโฮมมาตุ่มกันอยู่นี่
ครับผม
ก็ให้พี่น้องป้องปายมาเบิ่งก็สิมีลูกมีเต้ามาล่ำถวาย
ครับ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่หลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะผู้จะได้มักสักหยอกสักจันกันก็มา
โอ
มักลง้อักขระลงอักขระหรือผู้ใดพี่น้องป้องไปทั้งช่องอ่า เอฟ ซี ของอ่าเก้าแปดพระรวยสาอ่าบ้านสวนพระรวยกะ อยากฝากซื้อฝากเสียงมาลงในขันถ้ำปูนากะมาเด้อพี่น้อง
ครับผมโอ้ครับผม
ยินดีต้อนรับสวดเสริมเพิ่มชะตาบารมีอาทรงราศีแก่ปีชงให้แก่ลูกแก่หลานอายุเย็นเป็นสุขอย่าลืมว่าปีนี้ปีขานเนี่ย
โอ้ปีนี้ปีขานนี่ปู่
อ่าปีนี้ปีขานปีเสือเด้
ปีเสีย
อ่าระวังเสือมันเสียแรงกัดงัวสัตว์น้อยๆต่างๆเนาะ
โอ้ครับครับ
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นล่ะก็เอาฝากไว้เลขปู่นาคปล่อยไปงวดแรกก็คือ แปดสี่สามเด้อพี่น้องเด้อเอาคำคำโค้นๆเฮงรวยๆเด้ออาสุทุกคนกันแล้วกันครับ
เป็ด ครับ ครับ ครับผมขอบคุณบูมากครับผม
สาธุสาธุสาธุ
แล้วครับพี่น้องท่านผู้ชม ซึ่ง แอดได้เดินทางมาหาปู่นาคซึ่ง ปู่เพิ่นก็ให้คำแนะนำแล้วก็ให้แนวทางกันเป็น งวดที่วันที่หนึ่งอ่าวันที่หนึ่ง กับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้านะครับครับนี่พี่น้อง เลขปู่ให้งวดแรก คือปู่จะให้เป็นช็อตๆไปพี่น้องเอาเป็นช็อตๆไป อ่าช็อตแรก ก็คือปู่นาคให้ แปดสี่สามกับหางเดียวซะก่อนนะพี่น้องหางเดียวเม็ดเดียวแปดสี่สามท่านผู้ชมผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าแคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน ขอให้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคอ่าถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อฉะนั้นแล้วแอดก็ได้มาเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะพี่น้องมาเป็นแนวทางให้เท่านั้น เพื่อให้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคกันวันนี้อ่าวันที่งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ให้มาแล้วนะครับพี่น้องงวดแรกช็อตแรกก็คือ อ่าแปด สี่สามแปดสี่สาม นี่ครับจะเริ่มเอาไป อ่าจัดหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เพื่อ เพื่ออ่าโชคเรียบโชคลาภกันในวันพรุ่งอ่าในวันอ่าที่หนึ่งกุมภาพันธ์อ่าพระสวัสดีครับผมฟ้าแถบเบาเร็วเกินไปขอโทษขออภัยหลายอ่าถ้าคลิปนี้ท่านที่เข้ามาขอให้สุขีสุขขังร่ำรวยสตางค์กันสุขุสุขคนขอให้ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งอ่ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันทั่วหน้าสุขุสุขคนเด้อสวัสดีครับผม